พระพุทธองค์กล่าวถึงทัศวัตถุกะสัมมาทิฏฐิสิบคือความเห็นที่ถูกต้องสิบประการ สองในสิบข้อคือการเซ่นสรวงมีผลและการบูชามีผล เทวตานุสติหมายถึงการระลึกถึงคุณเทวดาคือระลึกถึงคุณธรรมที่ท่านมีหิริโอตตัปปะจาคะที่ทำให้เกิดเป็นเทวดา การเซ่นสรวงหรือการบูชาจึงไม่ใช่เรื่องงมงายและขัดกับหลักพุทธศาสนาแต่อย่างใด การตั้งศาลถอนศาลหรือย้ายศาลต้องให้ผู้รู้ผู้มีคุณธรรมเป็นผู้ประกอบพิธี อย่าล้อเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะท่านไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ สวัสดีค่ะโหราจารย์ณัฐกรรัตนจิราวัฒน์ผู้ดำเนินรายการช่วงใครอยู่ในศาล สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นผู้หนึ่งนะคะที่มีความประสงค์ อยากจะตั้งศาล ที่บ้านของเขา ซึ่งทั้งบ้านและออฟฟิศเป็นที่เดียวกันทำเป็นโฮมออฟฟิศ เขาเป็น ผู้รับเหมา ทั้งทำบ้านน็อกดาวน์ และก็ทำที่เกี่ยวข้องกับการสร้างมาโดยตลอด ทำตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ แน่นอนล่ะค่ะ เขาต้องพบเจอกับ เรื่องแปลกๆในแต่ละที่ ที่เขาไปไม่ว่าจะเป็นที่ที่เขาสร้างของผู้อื่นหรือที่สร้างให้กับตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาจะมาเล่า ถึงสิ่งที่เขาเคยเจอ ในที่ที่ดินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงเสาเอกเสาโทหรือแม้กระทั่งเรื่องการตั้งศาล ในแต่ละที่ พบกับเขาเลยนะคะ คุณกฤษเดชธนกฤษค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้ผู้ชมทางบ้าน รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะ
ครับผมกฤษเดชธนกฤษนะครับ ทำอาชีพเป็น สถาปนิกและผู้ออกแบบและก่อสร้างครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนล่ะอาจารย์เกริ่นหัวเรื่องไปแล้ว ว่าถ้าหากว่าเราทำในเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับบ้านที่ดินอาคาร อสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้เราไปในที่ดินต่างๆที่เป็นของลูกค้าหรือแม้ว่าทั้งที่เราไปหาซื้อเป็นของตัวเองหรือใดๆเนี่ยน่าจะพบเจอ กับเรื่องราว ที่เราจะต้องไปสัมผัสกับเจ้าที่หรือสิ่งที่เป็นผู้ดูแลอยู่ตรงนั้นที่เป็นโอปปติกะ มีเหตุการณ์อะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่หลายๆที่อะครับอย่างเช่นความยึดติดกับตัวพื้นที่อย่างเช่นบ้านบอนบอนอย่างเงี้ย
อืมมีอะไร
เขาเอาไม้เก่าของรุ่นคุณพ่อมาสร้างแต่คุณพ่อเขาเป็นคนหวงของมากหวงไม้มากเขาก็จะมาคอยอยู่บริเวณนั้นนะเราทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเกี่ยวกับงานไม้
อืม อื
ใสก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันก็เหมือนใครทำแล้วก็ใครอยู่ใกล้ก็จะป่วย
ม อืม
อ่าแล้วจะมีไอเย็นๆออกมาตลอดเวลา
อืมแล้วมีเรื่องที่เป็นรูปธรรมที่เห็นที่รู้เลยว่าตรงเนี้ยไม่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเราต้องเจออะไรบางอย่างแล้วมีไหมคะ
รูปธรรมนะครับถ้าเกิดจะรูปธรรมมันจะมีอยู่สองสองไซต์งานคือไซต์งานพระรามสองกับไซต์งานกระทุ่มอ่ากับไซต์งานสะพานควายไซต์งานสะพานสะพานควายเนี่ยฝันว่าได้เห็นไปทำงานที่ไหนก็ไม่รู้อะบ้านละบ้านนี้มันซากปรักพังเลยอะ
อือฮึ
มีหนอนมีแมลงอะไรเต็มไปหมด
ค่ะ
ซึ่งพอไปถึงที่ก็เป็นอย่างนั้นอะ
อ๋อแสดงว่าฝันก่อนแล้วก็มีเอ่อลูกค้ามาว่าจ้างงาน
อ่า ใช่ไหม
พอไปพบ
เขาเขาว่าจ้างเราละ
อ๋อแต่เรายังไม่เคยที่จะไป
แต่ยังไม่เคยไปใช่
พอไปเข้าจริงๆก็
ครับ
เหมือนกับในฝันเลยทีเดียว
อืมในฝันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มีคนคอยคือผมก็กางแดดแล้วก็มีคนอยู่คอยคอยช่วยดูงานกันประชุมงานกันในที่นั้นน่ะแต่ของแต่ไปของจริงนี่ไม่ใช่อะแบบเหมือนพื้นที่เก็บขยะในที่นี่เอง
ค่ะ ค่ะ จริงป่ะคะแล้วเห็นเห็นมีเรื่องเล่าว่ามีเรื่องของศาลตีจู้หรืออะไรที่มาปรึกษาอาจารย์ตอนนั้นที่มีศาลเก่าเขาจะให้เราไปทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นั่นคือ ใช่ก็คือมีสิ่งจุดอีที่พระรามสองนี่แหละครับคือเขาอะอยากจะมีการเปลี่ยนศาล
ค่ะ
ก็คือศาลเก่ามันชำรุด
แล้ว
แล้วคราวเนี้ยเขาก็เลยจะว่าจ้างให้เราเอาไปให้
อือฮึ
แต่เราแบบด้วยความที่อาจารย์เคยบอกว่าห้ามยุ่งเพราะว่าเราไม่มีความรู้ถึงพอก็ไม่เข้าไปยุ่งแต่ไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าที่รักผมมากเกินไปหรือเปล่าคือผมจะเสร็จงานอยู่ละอย่างเช่นก่อนหน้านี้ฝันว่าจะเสร็จงานอยู่ละจะส่งกุญแจให้
อือฮึ
ผมฝันว่าผมเอากุญแจไปให้ใครก็ไม่รู้อะยื่นให้แต่เขาอยู่สูงกว่าผมอะตัวเออเป็นพระเป็นชุดขาวๆ
อือฮึ
เขาเขาส่งกุญแจกลับให้เลย
ค่ะ
ปรากฏว่าวันต่อเออแล้วก็อีกครั้งต่อมาที่พบกับเจ้าของบ้าน
ค่ะ
เขาให้ผมทำงานต่อก็คือให้ทำกันศาสตร์แล้วก็ติดมุ้งลวด
อืม
แล้วครั้งล่าสุดก็คือจะไปส่งงานละโอเควันนี้ฉันทำเสร็จหมดละตามกำหนดเวลาปรากฏว่าฝันว่าออกไปถึงก็เจอมือคนเป็นหลากสีแต่ไม่ใช่สีเลือดนะเป็นแบบเป็นสีสันสดใสอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออปรากฏว่าพื้นที่รอยต่อระหว่างอาคารมีมีปัญหาเรื่องการแคร็กการร้าว
ค่ะ
ก็เลยต้องไปอยู่ทำต่อแล้วก็ไอ้ตรงผนังที่ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี้แต่ไม่ใช่เจ้าของบ้านให้เราทำเฟอร์นิเจอร์ต่อ
ค่ะ อื
ก็เลยอ้าวจะได้กลับตอนไหนวันนี้
ม มีงานต่อเนื่องเลยนะคะเพราะนั้นตรงนี้จึงเป็นจุดหนึ่งที่เป็นพื้นที่ของคนอื่น
ใช่
กลับมาถึงพื้นที่ของตัวเองบ้าง
ครับ
ก็มาพบกับอาจารย์เนี่ย ก็ได้บอกว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆที่คนงานเจอ ลองเล่าให้ผู้ชมฟังนะคะ
ก็ เอาแบบแรงๆเลยก็จะมาว่าศาลเราปกติเราจะทำตั้งด้วยความที่เราไม่ค่อยรู้เนาะเราก็จะตั้งคล้ายๆเหมือน เหมือนเหมือนศาลที่มีแค่ไม้แผ่นเดียวอะเขาเรียกว่า
ทำเหมือนศาลเพียงตาทำง่ายๆ
เอ่อ อาศาลเพียงตาใช่
ตั้งเสาขึ้นมาแล้วมีไม้กระดาน
ใช่
ทำแบบว่าบ้านๆอ่ะ
ใช่ บ้านๆใช่
เราใช้คำนี้นะ
ค่ะ
อ่า ทำแบบบ้านๆ ทำแบบว่าเราคิดว่าเรามีใจที่เคารพล่ะ
อ่ะ
เราก็ทำอย่างนี้ก็แล้วกัน อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับแต่เจ้าของเขาแต่ว่าคนที่แต่ตำแหน่งแต่เราเราไปทำเนี่ย ปรากฏว่าอ่ะครั้งแรกเนี่ยเขาก็มาเตือนโดยการให้คนงานเห็น
อือฮึ
อ่าว่ามีผู้หญิงอายุก็ประมาณยี่สิบเนี่ยแหละประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่าสวมชุดไทยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือมาให้เห็นเขาก็เออมีนี่นะแล้วก็โอเค เราก็ทำบุญให้เยอะขึ้นก็คือมีผลไม้มีอะไรให้
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่ใช่อ่ะเขาก็เลยมาเตือนอีกคราวนี้เตือนแรงเลยกลางกลางคืนมันไม่มีลมไม่มีอะไรไงอยู่ๆมีไม้ที่ไหนไม่รู้ตกลงมา
ว่า
ศาลพังเลย
คือ ในความเข้าใจของอาจารย์จากที่ น้องกฤษเล่าให้อาจารย์ฟังเนี่ยก็คือว่า มาเตือนมาบอกแล้วว่าศาลอย่างเงี้ย
ฉันไม่เอา
ฉันไม่อยากได้ใช่ไหมเตือนก็แล้วเสียงก็แล้ว
อ่า
มาในหลายๆรูปแบบก็แล้วคราวนี้จัดหนักจัดเต็มพังเองเลย
พังเองล้มศาลเองเลยคือแล้วมันตรงนั้นมันไม่มีไม้แล้วไม่มีที่สูงขนาดนั้นอยู่ก็โดนศาลแล้วก็ล้มเลย
พังเองเลย จากเหตุการณ์ตรงนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้มาพบกับอาจารย์
จริงๆผมมีตั้งใจว่าจะตั้งศาลอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ก็แต่ว่าเราก็รอเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ปรากฏว่าเอ้ยเกิดขึ้นเหตุการณ์ขึ้นนี้ขึ้นก็เลยไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็ให้อาจารย์เนี่ยช่วยดูช่วยช่วยช่วยกันวิเคราะห์ปรากฏว่าเจ้าของเขาไม่โอเคอ่ะก็คือ
ค่ะ
คนที่ดูแลคนคนอยู่เก่าเขาไม่โอเค เขาอยากจะได้ศาลแล้วเราก็ถามว่าเรามีแพลนอีกหกเดือนนะ เราถึงเราถึงสามารถสร้างให้คุณ ปรากฏว่าบอกเขาไม่รอ ก็ปรากฏว่าต้องเร่งให้สร้างให้เสร็จภายในสาม
ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่าลงพื้นที่ให้นะคะเพื่อที่จะไปสื่อดูว่าเจ้าที่ที่เนี่ยจะเป็นเจ้าที่นะคะที่อยู่ดูแลตรงนี้นะคะจะเป็นภูมิใดภพใดนะคะเป็นโอปปติกะ แบบใดเพราะว่าแต่ละคนนะคะจะเข้าใจว่ามีแค่ศาลพระภูมิหรือศาลตายายเท่านั้นที่เป็นเจ้าที่หรือเป็นผู้ที่จะมาปกครองบ้านเรือนตามหลักของการตั้งศาลเนี่ย พระภูมิเจ้าที่เนี่ยก็จะดูแลบ้านเรือนนะคะถ้าหากว่าจะเป็นเลือกสวนไร่นาหรือจะเป็น ในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีพี่น้องของพระภูมิทั้งหมดนะคะเก้า องค์ นะคะก็จะ มีหน้าที่รับผิดชอบต่างกันไปนะคะทีนี้พอในการตั้งศาลของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะต้องดูถึงของบุญของบารมีของในแต่ละคน ว่าจะมีบุญสัมพันธ์กับใครและในที่ตรงนั้นมีใครที่เขาอยู่ก่อนแล้ว ไม่แน่เสมอไปนะคะว่าจะต้องเป็นตายาย หรือว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่เท่านั้นบ้านบางคนติดป่าติดเขา เจ้าที่ หรือผู้ที่อยู่มาก่อนเรานั่นน่ะ ที่เขายังยึดติดกับสถานที่อย่างนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะบางครั้ง เปรตนะคะ ไม่ใช่ ตายายหรือไม่ใช่ จะเป็นที่เราเคยทราบกันมาว่าเป็นพระภูมิ มีในในแต่ละที่เนี่ยมีต่างกันออกไปทีนี้วันที่อาจารย์ไปลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ย ก็ผลปรากฏว่าอาจารย์ได้สื่อขึ้นมาในน้ำมนต์ของอาจารย์เนี่ยขึ้นเป็น
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อมีคนทำไสยเวท ที่ไซต์งานนี้มาก่อนใช้ในพื้นที่ทำ
อืม
แล้วก็ มีการทำเอ่อมีการทำร้ายสัตว์ที่เป็นงู
อ๋อขึ้นเป็นงูแล้วก็อาจารย์จำได้ว่าเป็นเชือก
เป็นเชือกเป็นตะขอคอ
เป็นเชือกลักษณะผูกโยงขึ้นไปอาจารย์ก็เลยบอกว่าณพื้นที่แห่งนี้มันขึ้นเหตุการณ์ว่ามีใครเคยทำ
ทำร้ายงู
ทำร้ายงูแล้วก็มีการที่ใช้พื้นที่ตรงนี้ ประกอบพิธีอะไรบางอย่าง
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายก็เรื่องมีรูปของผู้หญิงมัดผมจุก อ่าและมัดผม
อืมเป็นผู้หญิงลักษณะเป็นชุดไทยชุด ชุดไทยใช่ไหม
ใช่ ฮะ มีขอโทษครับมีอยู่สองผู้ผู้หญิงครับผู้หญิงใส่ชุดไทยหนึ่งคน
อือฮึ
และผู้หญิงที่มัดผมจุกผิวดำถ้าเท่าที่เคยสอบสอบถามมาจะเป็นเจ้าของ
อือฮึ
เก่ามากแล้ว
เขาเคยอยู่ที่นี่ซึ่งบุคลิกหรือว่าลักษณะที่ออกมาในน้ำมนต์นั้น
คล้ายๆกัน
ตรงกัน
ครับ
นะคะ อ่าทีนี้ในส่วนของของผู้หญิงที่เป็นคนใส่ชุดไทยอาจารย์ก็ระบุไปใช่ไหมว่าเป็นชุดสีอะไร
เอ่อ ชุดไทยถ้าจำไม่ผิดไม่ได้ระบุครับถ้าจำไม่ผิดไม่ได้ระบุนะแต่ว่า
อืม อาจารย์ตั้งหลายที่
ใช่ยังไม่ได้ระบุแต่ว่าจะระบุทรงผมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อใช่ใช่ของของเราเนี่ยนะเป็นการลักษณะระบุของทรงผมว่า
อ่าใช่
เอ่อไม่ใช่มวยผมใช่ไหมเป็นลักษณะของผมคล้ายๆ
อ่า ผมปะบ่า
ปะบ่า
อ่า
คล้ายๆเป็นเป็นทรงปะบ่าเนาะแล้วก็เป็นการท่านั่ง
ใช่ ใช่ครับ
ท่านั่งนั่งคุกเข่าใช่ไหมเออ
ซึ่งมันก็แปลกตรงที่ว่า ผมก็ไม่ได้บอกช่างนะว่าต้องแกะสลักไม้เป็นรูปนี้แต่ปรากฏว่าผมอะไปเลือกโมเดลอีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำที่สวยกว่าเป็นนางอัปสรเลยผมแต่ว่าผมเป็นประมาณปะบ่า แต่ว่าผมให้ใส่ชฎา
อือฮึ
ข้างบน ปรากฏว่าชฎาไม่มีกลายเป็นผมยกสูงขึ้นเหมือนรูปน้ำมนต์เป๊ะเลยกลับมาดูอีกทีหนึ่งอ้าวหน้าตาคล้ายกันเลย
เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้รูปเหมือนกันซะอย่างนั้น
ใช่ครับ
โอ้ นะคะ
แต่เราไม่ได้บอกช่างนะแต่ช่างก็ มันเกิดจากความช่างก็ทำความบังเอิญหรืออะไรบางอย่าง
ค่ะเพราะนั้นในวันนั้นก็เลยมันเกิดเหตุการณ์ในจุดนี้ก็เลยต้องแก้ไขโดยการที่ต้องถอนอาถรรพ์พื้นที่ก่อน
ครับ
ถูกไหมทำให้อาจารย์ได้ต้องมาลงในพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์นึกออกแล้ว พอเกิดพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ทำให้การสื่อเจ้าที่นั้นวันนั้นไม่สำเร็จผลในลักษณะของจะต้องทราบว่าใครที่เป็นองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆหรือพระเจ้าที่ที่จะมาตั้งศาล
ครับ
ว่าจะเป็นองค์ใด แต่ปรากฏว่าไปปรากฏขึ้นพื้นที่ก่อนว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ใช่
อืมเรื่องราว คงจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วคงต้องพบกับน้องกฤษ ในสัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเรื่องราวของเราเนี่ยเข้มข้นเหลือเกิน
ครับ
เพราะอาจารย์ไปลงสองครั้งใช่ไหม
สองครั้งครับ
สองครั้งเพราะฉะนั้นจะต้องมีเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อกันอีกนะคะ อย่าล้อเล่น กับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเพราะท่านไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ